ความรู้สึกที่แตกต่างราคาสุดคุ้มแค่เราจับเนี่ยก็รู้สึกดีไม่นุ่มแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไปคุ้มมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนิงอยู่ที่คลังที่นอนพระราม2สาขาราชพฤกษ์นะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้าไปชมที่นอนเพื่อสุขภาพแบรนด์ Dunlop Pillow ค่ะ เขาเคลมนะคะว่าเขาอะเป็นที่นอนยางพาราแท้ 100% วันนี้โอกาสดีมากๆเลยที่หนิงได้มาอยู่ตรงนี้ เพราะว่าสามารถพาทุกคนเนี่ยเข้าไปชมว่าสินค้าที่มาจากโรงงานและราคาสุดคุ้มนั้นมันเป็นยังไงค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้หญิงวันนี้สนใจที่นอนขนาดกี่ฟุตดีคะหน้าร้านของเรามีจำหน่ายทั้งสินค้าตัวใหม่แล้วก็สินค้าตัวโชว์ด้วยชอบแบบไหน ให้ลูกค้าสัมผัสที่นอนนั่งหรือนอนก่อนได้เลยค่ะ
วันนี้หนิงกำลังมองหาที่นอนเพื่อสุขภาพของแบรนด์ Dunlop Pillow ค่ะ ขอเป็นที่นอนที่ทำมาจากยางพาราแท้ทั้งหลังค่ะ
ยางพาราทั้งหลังนะคะหน้าร้านตอนนี้นิ่มมีวางโชว์ทั้งหมด3รุ่นค่ะเดี๋ยวนิ่มขอแนะนำเป็นรุ่นแรกเลยนะคะเป็นรุ่น Nottingham ค่ะรุ่นนี้ความหนาอยู่ที่9นิ้วนะคะมีซิปเปิดให้ลูกค้าดูวัสดุด้านในได้ด้วยนะคะ feeling ในการนอนรุ่นนี้นะคะค่อนข้างแน่นตอบโจทย์เลยทีเดียวสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาที่นอนแน่นอยู่นะคะเชิญคุณหนิงทดลองสัมผัสที่นอนนั่งหรือนอนได้เลยค่ะ
โหรุ่นนี้นี่ feeling เหมือนนั่งบนโซฟาเลยนะคะ อย่างนั้นยิงก็สามารถแต่งหน้าแต่งตัวปลายเตียงได้เลยเนาะ
ใช
ที่สำคัญ่เขามีซิปตรงนี้ด้วยสามารถดูวัสดุภายในได้เลยใช่ไหมคะ
เปิดดูได้เลยค่ะ
โหรุ่นนี้เป็นยางพาราแท้ทั้งหลังจริงๆด้วย อย่างนี้ก็คือไม่ยัดไส้โปร่งใสใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วมีรุ่นต่อไปรุ่นไหนอีกบ้างคะ รุ่นนี้นี่เป็นรุ่นอะไรคะ
รุ่นนี้เป็นที่นอนยางพาราทั้งหลังนะคะรุ่น Inspire ความหนาอยู่ที่9นิ้วค่ะผ้าหุ้มเป็น cotton วาลัวผิวสัมผัสกำมะหยี่นะคะ feeling ในการนอนรุ่นนี้นุ่มแน่นกำลังดีค่ะคือไม่นุ่มแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป
รุ่นนี้นี่ดีนะคะ ไม่นุ่มแล้วก็ไม่แน่นจนเกินไป รุ่นนี้เนี่ยคือไม่แข็งแล้วก็ไม่นุ่มนอนสบายมากๆเลยค่ะ ก่อนมาเนี่ยมีการทำ research มานะคะว่าแบรนด์ Dunlop Pillow เนี่ยเขาคือแบรนด์ที่นำเข้ายางพาราจากประเทศเบลเยียมโดยตรงเลยค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของยางพาราประเทศเบลเยียมนี้ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นคุณสมบัติที่ดีที่สุด เพราะว่าเขาสามารถรองรับสรีระของเราได้ไม่ว่าจะนอนท่วงท่าไหนเนี่ยก็มีสุขภาพดีใช่ไหมคะพี่นิ่ม
ใช่ค่ะ Dunlopillo นะคะที่นอนยางพาราเราจะนำเข้าจากประเทศเบลเยียมค่ะซึ่งทำให้เราได้น้ำยางคุณภาพดีรองรับสรีระและก็มีความยืดหยุ่นสูงมากค่ะ
แล้วก็รุ่นต่อไปหนิงขอชมที่นอนยางพาราที่แบบหนาๆหน่อยมีไหมคะ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ สำหรับที่นอนนะคะที่คุณผู้หญิงอยากได้แบบหนาหน่อยนิ่มขอแนะนำเป็นรุ่น Ecstasy เลยค่ะรุ่นนี้ความหนาอยู่ที่11นิ้วนะคะผ้าหุ้มเป็น cotton วอลัวเช่นเดียวกันค่ะรุ่นนี้ส่วน feeling ในการนอนนะคะหลังนี้คือมีทั้งนุ่มแล้วก็แน่นค่ะคือด้านหนึ่งนุ่มด้านหนึ่งแน่นนั่นเองนะคะซื้อที่นอนหนึ่งหลังได้2 feeling เลยในการนอนนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้หญิง นอนลองเอนนอนได้เลยค่ะ
รุ่นนี้นี่คุ้มมากๆเลยนะคะซื้อ1ได้ถึง2 feeling นะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยแค่กลับด้านที่นอนก็สามารถทำให้เราเนี่ยรู้สึกความรู้สึกที่แตกต่างนะคะ แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยวัสดุของรุ่นนี้เขาทำมาจากผ้าวาลัวนะคะ ผิวสัมผัสของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับขนตุ๊กตาค่ะทุกคน แค่เราจับเนี่ยก็รู้สึกดีมากๆเลยค่ะ3รุ่นที่ผ่านมาเนี่ยหนิงชอบรุ่นนี้ที่สุดนะคะ แล้วก็3รุ่นที่ข้างต้นนี้ที่นี่สามารถจำหน่ายเป็นตัวโชว์แล้วก็เป็นสินค้าใหม่ถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ สินค้าที่หน้าร้านของเรานะคะ มีจำหน่ายทั้งสินค้าตัวใหม่แล้วก็สินค้าตัวโชว์นะคะ โดยสินค้าตัวโชว์จะถูกกว่าหลักพันถึงหลักหมื่นเลย ลูกค้าสามารถโทรเช็คราคาได้ หรือว่าทดลองหน้าร้านได้เลยค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะมานอนลองนอนที่นอนเหมือนที่หนิงมาตอนนี้นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เพียงแค่กด GPS ขึ้นมาแล้วพิมพ์คำว่าคลังที่นอนพระราม2สาขาราชพฤกษ์แค่นี้ก็มาถึงที่นี่ได้เลยค่ะ หรือไม่ลูกค้าต่างจังหวัดตอนนี้เขาก็มี Delivery ออนไลน์ส่งถึงที่กันแล้วนะคะ ยังไงแล้ววันนี้หนิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ